พาพี่น้องมาเคี่ยวน้ำตาลไว้จะตำส้มตำ เนี่ยค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บมันจะหอมดีค่ะ ตำ ถ้าตำส้มตำแล้วมันก็ตำง่าย มันเฮ็ดให้ส้มตำเรามีน้ำ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะ ว่ารสชาติมันจะบ่คือกันกับใส่น้ำตาลปี๊บ เราต้องเคี่ยวให้มันได้ซะก่อน ให้มันละลายเบิดซะก่อน เราก็จั่งค่อยเก็บไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ได้โดนค่ะ เก็บไว้ได้โดน อืม มันสิเก็บไว้ได้โดนอยู่ ต้มน้ำตาลให้มันสุกค่ะ ต้องเฮ็ดให้มันสุกซะก่อน นี่เดี๋ยวเราก็มาเก็บไว้ อันนี้เย็นแล้วเราก็เทใส่กระปุกไว้เนาะ เย็นแล้วเราก็เทใส่กระปุกไว้ แต่ว่าเราก็ต้องต้มให้มันสุกซะก่อน มันสุกซะก่อน น้ำแดงอ่องตงเนาะค่ะ ตำใส่ส้มตำ มันเสร็จให้ส้มตำเรามีน้ำมันน่ากิน ตำใส่ส้มตำ เอ่อ เฮ็ดใส่น้ำตาลทรายนั่น มันบ่ค่อยจะมีน้ำค่ะ อืม มันก็สิมีน้ำ ถ้าเราใส่น้ำปลาแดกหลายมันก็เค็ม น้ำปลาหลายมันก็เค็มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใส่น้ำตาลปี๊บนี่ เฮ็ดแล้วมันน่ากินค่ะ เวลาตำส้มตำ อืม ถ้าก็อยากตำส้มตำง่ายเราก็ต้องมาเคี่ยวจั่งซี้ล่ะค่ะ หรือว่าเราสิใส่แบบบ่ต้องเคี่ยวก็ได้เนาะค่ะ ก็ อืม แต่ว่าอันนั้นมันอยากตำยากแหน่ แต่ตำแบบนี้มันตำง่าย ตำบ่กี่บาทก็พอ เพราะปลาแดกเราก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ ถ้าใส่หลายมันก็สิว่าเค็มอีก น่ากิน ถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลใส่จั่งซี้มันน่ากินค่ะส้มตำ สีสันน้ำตาล เอ๊ย สีสันไอ้ส้มตำก็น่ากิน อือ ก็การันตีด้วยเนาะค่ะ ขายมาแล้วยี่สิบกว่าปี ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ใช้สูตรนี้ประจำเลย ใช้สูตรนี้ประจำค่ะ แล้วก็ตำส้มนะสักใส่มะกอก โอ๊ย โคตรแซ่บเลยเนาะค่ะเนาะ ตำน้ำปลาปี๊ใส่มะกอกพี่น้อง ปูดอง โอ๊ย แซ่บหลาย น่ากินมากมากค่ะ ผู้ใดบ่ทันลองก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เคล็ดลับดีดีจากแม่ค้าขายส้มตำมาแบ่งปันให้พี่น้องทุกคน อืม ตำใส่น้ำตาลทรายคือว่าล่ะค่ะ อืม มันสิเป็นคนละอย่างกับตัวนี้ค่ะ แต่ตัวนี้ว่ามันแซ่บกว่าหลายค่ะ แซ่บกว่าหลาย ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม ดีบ่ดีให้ค่ะพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมยายสาว เอ่อ แบ่งปัน ตำส้มตำให้มันแซ่บ เอาน้ำตาลอิหยังใส่ค่อยสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ